สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้อยู่กับ ผม SWrebirth นะครับ วันนี้ก็เราเล่นเกมที่รู้สึกมันจะเก่ามากๆเลยนะครับ เกมนี้ชื่อว่า เอออ่านอ่านกันว่าเนี่ย if น่าจะอ่านว่า if นะครับ ก็ เห็นคนเขาเล่นกันเยอะอะเลยลองเล่นกันหน่อยนะ ก็ไม่ได้หมายความว่าผมไปดู spoil มาครับ ใช่ครับเริ่มเลยครับ เดี๋ยวจะแปลเนื้อเรื่องให้ด้วยนะครับ ในตอนช่วงเวลาบ่ายๆ ภายใต้ท้องฟ้าที่มีสีเทาๆ อีฟและผู้ปกครองเขากำลังเดินทางไปที่ยังแกลเลอรี่ เอ๊ะจำทุกอย่างได้ไหมอีฟ โอ้ อย่าลืมผ้าเช็ดหน้าด้วยล่ะ รู้ไหมอันที่ ได้มาจากวันเกิดของเธอน่ะ อย่าทำมันหายนะ เก็บไว้ในกระเป๋าน่ะ อืมเพลงชิลมาก อ่าถึงแล้ว นี่คือครั้งแรกที่มาที่แกลเลอรี่ใช่ไหมอีฟ อืม เรามาที่นี่เพื่อที่จะดู งาน หลายอย่างที่ถูกทำ หรือว่าวาดโดยเกอร์เอทีน่านะครับ ผมจะพูดตรงๆคือ Exhibition ผมอ่านไม่ออกครับ ขอโทษด้วย เอ้ยไม่ใช่ Exhibition แปลไม่ถูกครับ แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะมีแค่รูปรูปภาพนะ มันมีเป็นแบบ รูปปั้นในทีเดียว แล้วก็หลายอย่างด้วยที่เป็นการสร้างอะ เออ เดาไปว่าอะไรก่อน <laughs> หวังว่าคงเธอคงเพลิดเพลินไปกับมันนะอีฟ Reception Desk เหรอ เราควรไปที่ Reception Desk กันไหม เออใช่ เราต้อง แพมเฟตไม่รู้จักอีก <laughs> ตกเลยเนี่ย อืม ฮะ อยากไปก่อนเหรออีฟ ได้ งั้น ก่อนแล้วแต่เลยนะ อย่า แค่ต้องทำตัวให้เงียบอยู่ในแกลเลอรี่นะโอเค แล้วก็ อย่า อย่าทำให้เกิดปัญหานะ อืม ไม่รู้ แล้วก็อย่าทำให้ ไปไปรบกวนคนอื่นๆเขานะนะ อ่าเดินได้แล้วครับ โอ้ เล่นเอสโฟมา นี่แบบมือมือสโลต้องสโลว์เลยเนี่ย เดินวนเร็วไม่ได้
สบายดีนะกดเลยค่ะ
เอ่ออะไรวะ อย่าเบาเสียงมากเลยเสียงดัง เอ่อทำเสร็จฮะ วิธีเดิน enter เอ้ยยังไม่ทันอ่านเลย enter เพื่อแบบเช็คคุยหรือ confirm escape เอ ส ซี หรือว่ากด X ก็เช็คของเข้าเก็บของ shift ก็ในใช้ดู title ไปไหนดีวะขึ้นก่อนแล้วกัน
นั่นใครอ่ะ
ข้างนอกมันสว่างนี่ อุ้ยโทษครับเสียงลาย
หวัดดี
ตัดหน้า ผู้หญิงกำลังรับหนังสือพิมพ์อยู่
โอเคคุณดูเป็นเจ้าหน้าที่มากและคุณรู้ถ้าฉันถามว่า
คุณคุณ
ไหมและคุณใช่คุณก็ต้องตอบว่าใช่
ในความคิดของฉันนะเกนทีน่า เอ้ยไม่ใช่สิ่งที่เกนทีน่าพูดคือ เอ่ม แต่ละชิ้นมีความรู้สึกอยู่
ว่าอ่ะเข้ามาอีธาน
นี่คือเหตุผลที่ทำไม พวกนี้มันไม่มีหัว
ฉันสักห้านาทีนะเราจะได้เลย
คือคิดว่างั้นไหมล่ะ เอาให้เราเลือกเอง เอาผมจะเอาไงดีวะเนี่ย โอ้โห ฉันดีใจนะฉันเข้าใจน่ะ เอาละฉันคิดว่าน่าจะแค่นั้นนั่นแหละ เก้าอี้ได้คุยหมดอะ โซฟาแปลกๆฮะ ไม่มีอะไรผิดพลาดกับมันอะ แต่ฉันก็อยากจะลองนั่งนะ แต่รู้สึกว่าคงจะไม่ได้ ช้อนเหรอเนี่ย เอาอะไร on table บนโต๊ะ คุณไม่รู้จักคำนี้
ช้อนนี้มันหลุดมือ
รูปใหญ่เนี้ยมันไม่น่าเชื่อถือ Enlightenment
มาใหม่ยี่ห้อของอัฟกันชื่อ
แม่แม่มันคือนี่คือแมวครับ มันมีรูปแมวด้วยอ่ะ เออเออ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เนี่ยฉันบอกแล้วว่าห้ามสนโกนไง อ้าวโดนดูครับโดนดูโอ้ ไหนวะ คำถามอีกแล้ว โอ้ รู้บ้างเถอะในในการศึกษา
ขอสอบห้องฉันอยู่
Argentina is in the astounding
อ๋อใช่ถามอยู่คุณลองกด
เอิ่ม
เท่มากนะเพื่อนตัดนี่แจ่มจริงๆเลย
โอ้คนนี้เขาประมาณว่าอยากเป็นลูกศิษย์ของไอ้เกลือนทีน่าอะไรอย่างเลยเนี่ย เอิ่ม test cleaning test cleaning cleansing tree ไม่รู้ แปลแปลไม่ถูกกัน
ยังกาโอ
ไปดีกว่าครับเลิกคุยเสียเวลาเสียเวลา เนาะ ที่อยากรู้คือวิ่งไงวะเนี่ย เดี๋ยววิ่งไม่ได้เหรอ
บ้านอยู่ที่ไหน ลอสแอนเจลิส งั้นฉันกำลังจะไป พาเราไปด้วยได้ปะ
เอิ่ม เลิกดีกว่า เดี๋ยวคลิปไปรูปใหญ่แล้วดีกว่าครับน่าจะมีอีเวนต์เกิดขึ้นแน่นอน ถ้าไมค์ผมเบาเดี๋ยวผมจะแก้ไขอะไรในคลิปหน้านะเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยว่างเอาพ่อแม่ พ่อแม่งหาย หายไปไหนอะ เอาหายไปไหนกันนะ ยังวิ่งไม่เป็นเลย เอามากดเอาทีเน็ตแล้ววิ่งเดินวิ่งไม่ได้เหรอ ช่างครับผมไม่สนพ่อแม่แล้วไปดีกว่าไปดีกว่า เอิ่มไอเวิลด์ เอาไฟตกไม่จ่ายค่าไฟเลยเว้ย เอาคนหาย เฮ้ยใจอานี่ผิดแล้ว
และนั่นมันไม่ยุติธรรมเอาซะเลย
แกนี่ผิดแล้วเนี่ยเลย
เก่งมากนะ ฉันยึด
คนหายไปไหนหมดอ่ะ
ที่สองอ่ะที่พูดว่าฆาตกรรม ตรงนั้นน่ะโคตรละจ้าบเลย
หายไปไหนโอ้เหงาเว้ย เอาตรงนี้ก็หายอ่ะ หลอนชิบหาย เอ๊ะ เอ้ย ตกใจหมดเลย Come down below if I will show some place secret เฮ้ยมาข้างล่างสิ if ฉันจะแสดงสิ่งที่มันนะครับ เอิ่ม เริ่มหลอนแล้วเว้ย เออ โดนทิ้งอ่ะโดนพ่อแม่ทิ้งอ่ะ เนี่ยครับเขาเขาบอกว่าให้อยู่ใกล้ๆพ่อแม่ไว้อย่างนี้เนี่ยนะครับ ขอต้อนรับสู่โลกแห่งเกินทีน่าพวกเราดีใจมาก แล้วเราขอขอบคุณ สำหรับ วันนี้ ครับผมข้ามผมถามนะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน อะไรทุกอย่าง สำหรับ สำหรับ ช่างภาพที่ยิ่งใหญ่เกินเทน่า แต่ว่าเราคง คงหวังว่าพวกคุณคง มีความสุขกับ ภาพวาดที่เกินเทน่าได้สร้างไว้ อะไรอย่างงี้ ไม่รู้คำบางอย่างเอ๊ะอะไรอ่ะ เออจะ เอิ่ม ทำคลิปอยู่ จะไปทางไหนนี่เขาบอกขวาร้ายซ้ายดีครับไปขวาก่อน ไม่อ่านละเสียว มันมันคือว่ามันดันได้ผมก็ไม่รู้แหละ ไม่กล้าอยู่วะ อุ๊ย โอ้ยโดนด่าโจรแล้วตีฟ ไม่เป็นไรครับผมคนดีผมขโมยของ ใช่ปะวะ The Fish มีโต๊ะด้วย อ๋อนี่คือที่เซฟครับมีทั้งหมดสิบห้าไฟล์ด้วยกันนะครับ เอ๊ะมีมดด้วย ไปไม่ได้ครับ คงต้องไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ระวังขอบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวเย็นเลยโอ้โห ผมเล่นซะตัวเย็นเลย เอา รูปนี้ทำอะไรได้เนี่ยฮะ เจ้านี่ไหมวะ โดเราเป็นโจรบอกแล้วว่าโจรอีฟ ฝั่งนั้นต้องมีอะไรแน่เลยครับ แต่ไปไม่ได้อ่ะ เฮ้ย วางรูปมด เอิม อ๋อระวังได้ครับ อ้าวเหยียบ เหยียบมดตาย อืม เอ๊ะเดี๋ยวของไง มีกุญแจไม่กล้าหยิบเลย เก็บ ฮะ โอ้ อื้อหือตัวเย็นหมดนะ โอ้ มันไม่เคยให้คำเตือนกูเลย ถ้ามีคำเตือนจริงๆไม่ว่าอะไรเลยนะเนี่ย กดกันคนหัวใจวายอะไรอย่างเงี้ย เอิ่ม อะไรวะเนี่ย ฟิชเชโฟ มีสองห้อง นี่อะไรวะ เอาเป็นว่าเราขอจบก่อนแค่นี้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมมันมัน มัน ไม่ค่อยมีเวลาแล้วไม่ค่อยว่าง นะครับเอ้ยแฟนคลับ แฟนคลับนะแฟนคลับ ถ้าเราโดนมันจะเป็นอะไรวะ อุ๊บ ไม่น่าโดนเลย คือถ้าเรา เอ้ยเดี๋ยว คุณดาบรถ คือว่านะ ผมไม่รู้ว่ามันจะตาย อ่ะครับก็ขอแบบเอาเป็นว่าจบไปก่อนแค่นี้ครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลามากแล้วตอนนี้ อ่ะครับก็ขอจบการแคสเพียงเท่านี้ครับผม SWrebirth และขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย